สวัสดีครับ ทุกท่านผมจะมาอัปเดตกราฟของ Bitcoin แล้วก็ชิบะอินุนะครับ ก็ดูแล้วน่าจะวนกลับมาที่เดิมนะครับผมชิบะอินุที่ขึ้นไปเมื่อคืนก็หลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกราฟของ Bitcoin ก่อนนะครับ ก็ชิบะอินุอาจจะลงมาที่ สามพันสี่ ครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ส่วน Bitcoin นะครับ ผมจะมาดูกราฟของ Week นะครับ Week โอเค ตัดเรียบร้อยแล้วแต่สามารถลงได้นะครับ ก็ธรรมดานะครับผมเพราะว่าตาม frame ของ อ่า หนึ่งชั่วโมงหรือ เอส หนึ่ง เราไปดูด้วยกันว่ามันจะมาอยู่สูง สูงกว่ากว่าตรงนี้หรือเปล่านะครับ overbought หรือเปล่าจะเป็นลักษณะแบบนี้หรือไม่นะครับ เรามาดูด้วยกันนะครับว่า เอส สี่ เอส หนึ่ง นั่นหมายความว่าทั้งวันจะลงหรือไม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกราฟด้วยกันนะครับ ตาม frame day เนี่ยขึ้นอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็คือต้องย้อนกลับมาก่อนแน่นอนอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับนี่คือเส้น เอส สี่ overbought นะครับ overbought หมายความว่ามีการซื้อมากเกินไปมันองศาที่มันขึ้นสูงสุดนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นแบบนี้ เนี่ยองศาไม่ผ่านแนวต้านที่ผมตีแนวต้านไว้นะครับทะลุไปแล้วนะครับ ก็ ลงมานะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเขาไม่เลื้อยตวัดขึ้นกลับเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆถ้าเกิดเขาไม่ตวัดขึ้นไปเป็นแบบนี้ นะครับ ไม่ตวัดขึ้นไปเป็นแบบนี้ นะครับ นี่คือเขาลงนี่คือเขาลง ขึ้นไปนิดนึง เขาลงมานี่ ครับแบบนี้ ดังนั้นแล้วถ้าเขาไม่ตวัดขึ้นแบบนี้แล้วก็กราฟจะเป็นแบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่าเขาจะลงมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆหรือต่ำกว่าก็ได้นะ มีโอกาสต่ำกว่าอ่ามีโอกาสต่ำกว่า สี่หมื่นเก้าพัน ได้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยลงกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะตรงนี้ยังมียังมีองศาที่จะลงได้อีกเยอะนะครับ ประมาณนี้นอกจากว่าเขาทุบลงมาแต้งยาวเลย ก็จะลงมากกว่าอีก ถ้าเกิดเขาทุบทีลงลงลงมายาวๆเลยนะครับ ข้อจะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดก็ปล่อยตุมเดียวลงมานะครับ แบบนี้เลย นะครับ อืมมันก็ลงมาจริง ๆด้วย ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือลงมา สี่ห้าพันต่อหนึ่ง บี ที ซี หนึ่งต่อหนึ่ง บี ที ซี เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปดูตาม frame เอส หนึ่งนะครับ ว่าสามารถกลับตัวได้หรือไม่นะครับ โอเค เอส หนึ่ง ยังลงครับ ยังลงไม่สุดนะครับ เพื่อนๆ ลงแนวรับนี้ต้องอาจจะเด้งก่อนนะครับ เพื่อนๆเนี่ยโซนนี้ อ่า นี่โซน trend line ตรงนี้ที่ตีไว้นะครับ ก็แนวรับที่สำคัญนะครับ ผมสำหรับ เอส หนึ่ง เอ็ม สามสิบ ยังลงครับไม่สุดครับผม เอ็ม สิบห้า ครับกดลงครับเรียบร้อยครับ ลงแล้วนะครับ ผมยังลงอีกนะครับ เพื่อนๆก็รอรับแถวๆโซนไหนดีนะครับ เดี๋ยวมาดูให้นะครับ ผมแนวรับที่คุณจะรับต่อจากนี้ไปก็ สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับผมโอเค สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย นะครับ แนวรับลึกสุดสำหรับตาม frame ของหนึ่งชั่วโมงนะครับข้ออยู่โซนนี้เลยเพื่อนๆ สี่หมื่นหกพัน นะแต้งนี้น่าน่าจะเป็นไปได้นี่คือตั้งใจเลยนะครับเพื่อนๆนะนี่เป็นแบบนี้นะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์กลมๆนะครับเตรียมตัวไว้นะครับผม สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ทุบแล้วนะครับโอเคครับตั้งแปดโมงทุบแล้วลงอีกครับเพื่อนๆแบบนี้เดี๋ยวดูชิบะหน่อยนะครับน่าจะหลุด สามพันห้าร้อย แน่นอนนะครับเดี๋ยวดูด้วยกันนะครับโอเคชิบะอินุนะครับก็ไม่ไหวจริงๆครับทุกตัวก็ลงเลยนะครับเนี่ยลงกลับมาเดี๋ยวดูชิบะอินุนะครับเมื่อคืนอุตส่าห์หลอกล่อดีใจนะครับเพื่อนๆโอเคครับก็ลากขึ้นไปที่ สามพันเจ็ดร้อย นะครับเมื่อคืน สาม เจ็ดแปดห้า นะครับ สามเจ็ดแปดห้า นี่คือสำหรับกราฟชิบะอินุตอนนี้แนวขึ้นหยุดก่อนก็ต้องมาหาแนวรับก่อนนะครับ แนวรับก็จะวนมาที่ไหนที่แข็งแรงนะครับ แนวรับที่ไหนบ้างที่จะทำให้แข็งแรงมากนะครับผม เดี๋ยวดูนะครับ แนวรับก็ต้องเป็นโซนเดิมนะครับเพื่อนๆโซนนี้เลยนะครับก็เรียบร้อยครับกลับมาที่เดิม สามพันสี่ร้อย นะครับ สามพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด นะครับผมคิดว่าลงกลับมาที่ สามพัน สามพัน นะครับผม สามพันสี่ร้อย นะครับ สามพันสี่ร้อย กลมๆนะครับ แล้วก็แนวรับอยู่โซนนี้ สามพันสามร้อย สามพันสี่ร้อย อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะ เพราะว่า ตามเฟรมของ เอส สี่ นะครับ เอส สี่ ก็กดตัวลงมานะครับ ก็ระวังโซนนี้ไว้นะครับ ระวังโซนนี้ไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆอาจจะลงมาแล้วก็ออกข้างเป็นแบบนี้ก็ได้ นะครับ แต่ถ้าเกิดเขาพรวดลงมาแท่งเดียวแบบนี้กลบก็เป็นไปได้ในสำหรับ ในระดับกราฟคริปโตนะครับ ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะครับ เพื่อนๆ ก็แท่งต่อไปนะครับ ก็อาจจะลงแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่คือการลงนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ มีโอกาสลงมาได้นะครับ เพื่อนๆ ถ้าบิตคอยหลุดเหลือ สี่หมื่นสองพัน เนี่ย รับรองเขาต้องลงมาที่ สองพัน กว่าๆแน่นอน สองพันห้าร้อย สองพันเก้าร้อย อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดบิตคอยลงมาที่ สี่หมื่นสองพัน นะครับ เนี่ยบิตคอยบิตคอยพยายามรับอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน เลขกลมๆตังจิตวิทยา โอ้ สี่หมื่นแปดพัน แล้วนะ เมื่อกี้ทุบมานะครับผม โอ้โหนะครับ ยังลงอีกนะครับเพื่อนๆ ยังลงไม่สุดนะครับ ลงไม่สุดนะครับเพื่อนๆ แล้วรีบดูแนวรับนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปไว้ให้นะครับ ก็เอาเป็นว่าโซนนี้เลยนะครับเพื่อนๆ โซน โซนที่เราจะรับอยู่โซนนี้นะครับ แต่ แต่ยังลงได้อีก อีกเช่นกันนะครับ เพราะว่าตามเฟรมของ เอส สี่ เนี่ย มันมีแรงที่จะลงได้ทะลุ ทะลุมาที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ตาม step เลย สี่หมื่นห้าพัน อ่า สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นสองพัน นะครับ เพื่อนๆ นะครับ อยู่โซนนี้ นะครับ มีโอกาสทุบลงได้นะครับ มีโอกาสทุบลงได้ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ อย่าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นได้นะเพื่อนๆนะ อาจจะเป็นแบบนี้ได้นะครับ ก็ดูแลพอร์ตดีๆนะครับ ผมคนไหนเทรดเทรดเทรด future นะครับ โอเคนะครับ ผมก็มาอัปเดตกับเพื่อนๆนะครับ ก็กะว่าจะค่อยทำคลิปตอนเที่ยงเที่ยงนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องรีบทำก่อน เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนลงอาจจะดูคลิป ผมในตอนเช้านะครับผม อ่า เดี๋ยวนะครับ ดูเส้นนี้ก่อน trend line โอเค ก็จะดู price action แบบนี้คือลงต่อนะครับเพื่อนๆนะคืนกินขาลงแล้วนะครับ เดี๋ยวแท่งต่อไปก็จะเบิ้ลต่อนะครับ เบิ้ลต่อถ้ากลับตัวไม่ได้ ถ้าเราดูลักษณะแบบนี้ก็คือแนวรับตรงนี้นะครับ ก่อนด่านแรก เอช หนึ่ง นะครับ แล้วก็ด่านนี้ด่านต่อไป อ่า ด่านต่อไปก็มันมันตำไส้นะครับ ต้องแนวนี้ก่อนนะครับ ไอ้ผ่านแนวนี้ไปก่อนนะครับ แนวนี้คือแนวที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดได้ปลายไส้นะครับ ตั้งออเดอร์ไว้นะครับ อยู่ประมาณนี้ โซนนี้เลย สี่หมื่นหกพันห้าร้อย ประมาณนี้ครับ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย แต่นั่นหมายความว่า เอส สี่ ยังลงไม่สุดนะครับ Day หนึ่งก็อาจจะย่อลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ Day หนึ่งย่อลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ อืม โอเค สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อย นะครับ นั่นหมายความว่า สี่หมื่นเก้าพัน สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นหกพัน ลงมาอีก สองพัน บี ที ซี นะครับผม ถ้าเกิดลงมาที่ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ ก็แสดงว่าเมื่อคืน ห้าหมื่น ดอลลาร์ ก็ สามพัน บี ที ซี ต่อ เออ สามพัน ดอลลาร์ต่อหนึ่ง บี ที ซี นะครับ ก็ มีโอกาสมากๆครับมีโอกาสมากๆที่จะลงมาโซนนี้นะครับก็เพื่อนๆก็คนไหนที่ได้เก็บของที่รอรอลงอยู่นะครับก็ยินดีด้วยนะครับผมคนไหนที่ซื้ออยู่ก็อาจจะต้องรอในการ rebound กลับไปนะครับวิธีแก้เขาอาจจะซื้อสะสมทยอยไปเรื่อยๆอยู่ที่ว่าความคิดเราจะซื้อเพื่อลงทุนระยะยาวหรือระยะสั้นนะครับเพื่อนๆก็หวังว่าให้มันขึ้นกลับไปได้นะครับเพื่อนหวังว่าขึ้นขึ้นกลับไปได้นะครับ ลากไปเชือดนะครับเมื่อคืนนะครับอยู่สุดเทรนนี้ นะครับอยู่เทรนนี้เลย โอเคนะครับผม ถามว่า rebound ได้ไหมเดี๋ยวนะครับ rebound ได้หรือเปล่านะครับ ดูนิดหนึ่งนะครับ rebound ขึ้นไปน่าจะไม่รอดนะเพื่อนๆนะน่าจะไม่รอดนะครับตาม frame สั้นๆเด้งนะครับแนวรับที่คุณจะต้องเจอด่านต่อไปที่ที่ที่จะถึงต่อจากนี้ก็ประมาณโซนนี้ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย นะครับ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย นะครับคิดว่าลงมานะครับเพื่อนๆ เอส หนึ่ง ยังลงไม่สุดนะ เอส หนึ่ง ยังลงไม่สุด เอส หนึ่ง ยังลงไม่สุดนะครับเพื่อนๆสามารถลงได้ระดับล่างนี้นะครับ นะครับ โซนนี้ระวังไว้นะครับผมโซนนี้ สี่หมื่นเจ็ดพัน โซนก่อตัวโซนนี้นะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน ตามเฟรมเล็กๆ rebound ขึ้นนะครับเพื่อนๆแต่น่าจะขึ้นไม่รอดนะครับเพราะว่าขึ้นไปเส้นนี้มันสูงเดี๋ยวสักพักก็ลงต่อนะครับ trend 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 ลงนะครับขึ้นไปก็ไม่สุดนะครับเดี๋ยวก็วนกลับมา ไปชนเส้นนี้เดี๋ยวก็วนกลับมาครับเพื่อนๆนะ ก็ไม่ผ่านอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าตามเฟรมใหญ่ทั้งทั้งวันวันนี้ลงอยู่นะครับหมายถึงว่าสี่ห้าชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยมันลงอยู่ นะครับ มันลงอยู่นะครับเพื่อนๆนอกจากว่ารักษาฐานตรงนี้ไว้ได้นะครับโซน อ่ากับเทรนนะครับกับเทรนก็บอกว่า trend trend เอส สี่ นะครับเพื่อนๆ เอส สี่ นะครับ เอส สี่ อยู่แบบนี้ แนวนี้แนวใส่นะครับแนวนี้ อ่านี่อยู่ลักษณะโซนนี้ ยอดไปยอดนะครับเปลี่ยนเทรน นี่เทรนขาลง นี่คือเป็นเทรนขาขึ้น อ่าต้องเป็นลักษณะนี้ แต่นี้ยังลงอยู่นะครับเพื่อนๆไม่สุดนะระวังไว้นะครับระวัง สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับวันนี้ผมไม่กรอบ สี่หมื่นเจ็ดพัน เลย นะครับ โอเคครับคลิปที่พูดไปไม่ได้ชี้นำราคานะครับแต่เพียงแค่ว่าเออผมวงตามตัวเลขที่ผมอ่าคิดว่ามันจะลงมาได้นะครับรับลึกสุดแบบแบบ แบบแบบ แบบอะไรแบบเรียกว่าแบบ แบบอันตรายน้อยสุดนะครับประมาณนี้ผมคิดว่าปลอดภัยสุดก็น่าจะประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ แต่ถ้าเกิดเขาดึงขึ้นไปได้ก็โอเคนะครับก็ดีมากนะครับไม่มีใครอยากให้ลงแต่คนไหนที่แทงเทรลไว้เมื่อคืนก็อยากให้ลงอีกนะครับแต่ยังไงก็ดูว่า time frame ของ ของ เอส สี่ นะครับลงนะครับ เอส หนึ่ง ยังลงไม่สุดนะครับ เอส หนึ่ง ยังลงไม่สุดนอกจากว่า เอส หนึ่ง ลงก่อนนะครับ เอส หนึ่ง ตรงนี้ตัดขึ้น แท่งก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ แต่น่าจะลงกลับอีกครั้งเพราะว่า เอช สี่ ยังลงไม่ไม่ไม่ถึงนะครับนะครับ ถ้าเกิด เอช หนึ่ง ดึงขึ้นไปเนี่ยข้อดีนะครับผมจะได้รักษาฐานอยู่แต่แถว สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นเก้าพัน ห้าหมื่น แต่ถ้าเกิด เอช หนึ่ง ลงเยอะมากเนี่ย ลงแบบนี้มา สี่หมื่นเจ็ดพัน เนี่ยเรียบร้อยนะครับ นั่นเจอกัน สี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นสามพัน ได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ ขึ้นไปไม่รอดนะครับ เดี๋ยวทุบลงมาอีกนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวทุบลงมาอีกนะครับ ผมจะไปดูกราฟของชิบะนะครับ ชิบะอินุก็ เทรนนะครับ เมื่อคืนพุ่งขึ้นไปนะครับ พุ่งขึ้นไปนะครับ ผมก็เป็นพิเศษ นะครับ เส้นนี้เส้นขาลง เส้นนี้เป็นเส้นขาขึ้นนะครับ อย่าหลุดนะ ถ้าหลุดกันเจออีกทีก็ สามพัน นะครับ สามพัน สามพันสอง นะครับ สามพัน สามพันสอง มีโอกาสลงมาได้เช่นกันนะครับ แต่ยังไงก็ขอให้มันไปแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวไงค่อยมาอัปเดตครับกันมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ดูแล้วนะครับ น่าจะกลับมาโซนนี้ได้ สามพันสี่ร้อย กลมๆนะครับ สามพันสี่ร้อย กลมๆนะครับผม สามพันสี่ร้อย โอเคครับลุ้นกันต่อไปครับลุ้นกันต่อไปครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับเดี๋ยวไงจะมาตามคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่คิดว่าขึ้นไปไม่รอดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ